สวัสดีครับร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับพี่ช่างกำลังอาบน้ำเช็ดหูให้กับน้อง หมาสองตัวนี้นะครับจะมีชื่อว่าว่าแล้วก็น้องปอมนะครับวันนี้บ้านเดียวกันมาด้วยกันนะครับเดี๋ยวพี่ช่างจะ เช็ดทำความสะอาดช่องหูนะของเราจะมี น้ำยาเช็ดหูด้วยนะครับเพื่อที่จะทำให้การเช็ดหูนั้น สะดวกขึ้นนะครับแล้วก็ทำความสะอาดช่องหูได้ง่ายขึ้นด้วยนะ ใช้สำลีชุบ น้ำยาเช็ดหูนะครับแล้วก็เช็ดรอบๆหูก่อนนะก่อนที่จะแหย่เข้าไปในช่องหูนะครับเพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกจากภายนอกเข้าไปในช่องหูของน้องครับ เช็ดภายนอกสะอาดแล้วเราถึงจะเช็ดเข้าไปในช่องหูของน้องนะครับ เราเปลี่ยนสำลีก่อนนะแล้วค่อยเช็ดเข้าไปในช่องหู เดี๋ยวพี่ช่างจะบีบต่อมเหม็นให้ดูด้วยนะครับเพื่อที่จะลดกลิ่นคาวติดตัวน้องนะครับหลังการอาบน้ำอันนี้พี่ช่างเช็ดภายนอกสะอาดแล้วเราก็จะเช็ดเข้าไปในช่องหูนะครับเอาขี้หูที่อยู่ในส่วนในออกนะครับ พี่ช่างจะเช็ดให้ดูนะครับครั้งเดียวก่อนนะเดี๋ยวเราจะบีบต่อมเหม็นให้ดู ไม่ต้องอย่าลึกมากนะครับดูว่าสะอาดแล้วเราก็จะ โอเคเรามาดูการบีบต่อมเหม็นกันนะครับ นะเราต่อมเหม็นก็อยู่ตรงก้นของน้องนะครับเรายกหางน้องขึ้นแล้วก็ค่อยๆบีบไล่นะครับ เห็นไหมสารคัดหลั่งที่ออกมานะครับ ตัวนี้ไม่ได้บีบนานนะมันก็จะดูลักษณะข้นๆนะครับเราก็จะล้างน้ำล้างก้นให้น้องนะครับ ทุกครั้งที่เราอาบน้ำให้น้องเราก็จะบีบต่อมเหม็นให้ด้วยนะครับ ให้ดู2รอบเลย อันนี้รอบนี้ นะครับอันนี้น่าจะเยอะแหละอันนี้เห็นไหมครับค่อยๆบีบไล่ออกมาเนี่ยอย่างเยอะเลยนะ เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่บีบให้เราสารคัดหลั่งนี้มันหลั่งออกมาเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดกลิ่นคาวติดตัวน้องนะครับหลังการอาบน้ำนะครับวันนี้เราบีบให้แล้ว บีบให้ทุกครั้งบีบบ่อยขนาดไหนก็ทุกครั้งที่เราอาบน้ำให้น้องนะครับประมาณ2สัปดาห์ครั้งนะครับเราก็จะบีบให้ด้วย ก็ล้างให้สะอาดนะครับ ของที่ร้านจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องหมาน้องแมวนะครับช่วยในการลดผื่นแดงผื่นคันลดเห็บหมัดได้ด้วยครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับขอบคุณที่รับชมครับ